<laughs> เออกูดังอีกแล้วงานนี้เออจะเล่นกูเนี่ยนะ เล่นกูระดับระดับจังหวัดเนี่ยแม่จะดังอีกแล้วงานนี้เออเรื่องจะใหญ่อีกแล้ว อืม ก็ รอดูนะครับรอดูเนี่ยเออสัปดาห์หน้ามั้ง สัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าไม่แน่ใจนะอ่าเขาคุยอยู่สองวันมาที่ผ่านมา แอดว่ามันน่าจะเป็นสัปดาห์นี้นะ เออน่าจะเป็นสัปดาห์นี้นะ อ่าไม่แน่นะสัปดาห์นี้ อ่าระบบจะลงพื้นที่ นะครับ หลายหน่วยงานพอสมควรเห็นไหม เอฟ ซี นี่ไง อ่าตรงนี้แหละ เออจะได้เห็นกันละของแท้ของแท้เขาว่างั้นนะ เมื่ออันนี้แหละ ผิดถูกไง หน่วยงานเขาลงอยู่แล้ว ถูกไหมหน่วยงานเขาจะลงมาอยู่แล้วหน่วยงานท้องที่เนี่ยยังไงก็ต้องรับผิดชอบถูกไหมเออผิดถูกเนี่ย คุณเล่นได้เลย เออ ไปดำเนินการได้เลยเพราะว่าเขาลงมาแล้วตอนนี้ อืมให้มาจริงเถอะ เอออย่าลืมว่าชาวบ้านเขาก็รออยู่นะเออชาวบ้านเขารออยู่ เขาบอกให้มาจริงเยอะ มาทีเถอะ อืมเขารออยู่ <coughs> นะ แม่นะครับแล้วก็จะไป ก็จะไปรู้สึกว่าจะไปมีปัญหา ไปมีปัญหากับยายทู่ด้วยนะ <laughs> เออ เห็นไหม จะไปมีปัญหากับเขาอ่ะ เออเห็นไหมล่ะชัดเจนไหม แล้ว แต่ก่อนนี้เขาก็ถูกกันดีนะ อ่า แต่ตอนนี้เขาไม่ถูกกันแล้วไงแต่ก่อนเขาก็อยู่ฝั่งเดียวกันเดี๋ยวนี้เขาคงจะคิดได้ว่าเฮ้ยอยู่ฝั่งโน้นมันเริ่มจะไม่ไหวแล้วเว้ยก็เลยแยกออกมานะครับ เออ <coughs> แยกออกมาเป็นอิสระเป็นพรรคอิสระ ตอนนี้เขาก็พูดได้เลย เออก็ฟาดฟันได้เลยก็พูดมันก็ถูกของเขาแหละ อ่าว่าโกหก โกหกคนนู้นโกหกคนเนี้ย เออเขายังเพิ่งรู้เหรอว่าโกหกแอดว่านะเขาน่าจะรู้มานานแล้วนะ <laughs> เออคำพูดอ่ะมันเชื่อถือไม่ได้ เออคำพูดเชื่อถือไม่ได้เขาน่าจะรู้นะว่าเออที่เขาพูดมาเนี่ยมันไม่มีมูลมูลเหตุอ่ะมูลความจริง <coughs> เห็นไหมมันชัดเจนอยู่แล้ว คือชาวบ้านเนี่ยเขารู้กันหมดแหละว่าอะไรคืออะไร เป็นแบบไหนเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงเป็นแบบไหนเนี่ย เขาไม่ต้องจำเป็นต้องไปนั่งฟังอยู่ในวงหรอก เขาอยู่บ้านเขาก็ได้รู้อยู่บ้านเขาก็รู้ เพราะอย่าลืมว่า คนที่เขารู้เนี่ยเขาก็จะมาบอกต่อ เออบอกต่อต่อต่อกันไปสรุปแล้วนะรู้กันทั้งหมู่บ้าน เอฟ ซี เ <laughs> เออก็บอกแล้วไง ใครสูบบุหรี่ใครกินเหล้าใช่ไหม ใครไม่ทำงานใครเสเพเออใครทำงานใครขยัน เขารู้หมดแหละทุกคน เออรู้ถึงพฤติกรรมรู้ รู้ถึงถึงอ่านิสัยใจคอรู้หมด เพราะฉะนั้นใครทำอะไรผิดไว้เนี่ยใครทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือยังไงเขาก็รู้เลย ไม่ต้องไปคิดมากหรอกมันจะเข้าหูไปโดยปริยายเอาพูดง่ายๆ เออเจ็บปวดไหม ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี นี่แหละ คนเรานะอย่างว่านะ เอฟ ซี เออ พูดความจริงไม่มีไงเออคำหาหาคำพูดในความเป็นจริงเนี่ยไม่ได้เลย มีแต่หลอก เอฟ ซี ไปวันๆหนึ่ง เออเป็นอย่างงู้เป็นอย่างนี้ ตอนนี้คือคำพูดไม่น่าเชื่อถือแล้วปัจจุบันนี้นะเออคำพูดไม่มีคำว่าน่าเชื่อถือต่อไปแล้ว <coughs> เพราะอะไรก็เพราะว่าเขาพูดโกหกอยู่ประจำไง ก็เลย คำพูดมันก็เลยไม่น่าเชื่อถือถ้าไม่โกหกนะครับอืม ใครทำอะไรถ้าอยู่หมู่บ้านเดียวกันถูกต้องครับผม อยู่หมู่บ้านเดียวกันน่ะใครทำอะไรรู้หมดแหละถูกไหม ยิ่งเป็นผู้นำชุมชนเนี่ยยิ่งรู้ ถ้าผู้นำชุมชนไม่รู้แล้วใครจะรู้ถามหน่อย <laughs> เออรู้ว่าคนนี้สูบบุหรี่นะเออคนนี้ไม่สูบนะอ่าคนนี้ทำงานเอ่อมีมีที่ขี่ไร่เอ่อทำงานไร่หรือว่า งานอดิเรกทำอะไร เขารู้หมดความเคลื่อนไหวนะ ไม่จำเป็นเขาต้องไปนั่งสืบนั่งถามหรอก เออสปายเขาจะมาบอกเขาเองทั้งนั้นแหละมารายงานเขาทั้งนั้นแหละ เอฟ ซี เออไม่จำเป็นต้องให้คนนู้นคนนี้มาบอกหรอกอันนี้มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงจริงจังๆเลยล่ะ เหมือนกับคนที่ไปเล่นไพ่อะในในเมืองอะถึงว่าเปิดบ่อน ถามหน่อย เขาทำไมถึงสั่งย้ายผู้กำกับ อ่าถูกไหมทำไมสั่งย้ายเพราะอะไร คุณคุณคุ้มครองพื้นที่แล้วคุณไม่รู้เรื่องราวเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้ เอออยู่ในท้องที่เขากระทำความผิดในท้องที่คุณเนี่ยเออเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยมันเป็นได้ไหมนะมันเป็นไปไม่ได้หูตาคุณยิ่งกว่าสับปะรดอีก ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางหรอกที่จะไม่รู้รู้อยู่แล้วขนาดคนอยู่ในเมืองเลยแท้เขายังรู้เลย เออว่าใครทำอะไรยังไงแต่ว่าเขาจะเอาหูไปนาเอาตาไปไล่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ เออจริงๆเขารู้หมดแหละ เอาจริงๆแน่นอนน่ะ นะ นี่ไง เอฟ ซี มันชัดเจนอยู่แล้ว ใช่ หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยมันต้องรู้สิ เราขนาดเราอยู่ที่นี่เรายังรู้เลย <laughs> แต่เรารู้ไม่หมด เรารู้เฉพาะคนรู้จัก เออ คนรู้จักเนี่ย แล้วคนในหมู่บ้านเนี่ยเขารู้จักกันทุกคนน่ะ ถูกไหม ไม่ว่าลูกเด็กเล็กแดง อ่า หัวเท่ากำปั้นเขาก็รู้ เพราะว่าเขาเห็นโตมาด้วยไง เขาเห็นตอนโตไง เออ ตั้งแต่คลอด ตั้งแต่เล็กๆ ขวบสองขวบ ยันไหน ยันโตเป็นหนุ่ม ทำไมเขาจะไม่รู้ชีวประวัติ ทำไมเขาจะไม่รู้ เอ่อ อุปนิสัย เขารู้ดี แต่เขาจะพูดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ใครทำผิด ใครทำถูกนี่เขารู้หมดแหละ เพราะฉะนั้น เออ เขาถึงพูดได้ไง ว่าใครเป็นยังไง แล้วพอเรื่องมันเกิดในหมู่บ้านเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องถาม เอฟ ซี เออ เขาอ่านเกมออกเลยอะ ว่ามันเป็นอะไรยังไงอะ มันเกิดขึ้นยังไงแบบไหน รู้หมดอะ เอาจริงๆ นี่ไง เออ ก็ว่าไปละ เอฟ ซี เนาะ ทำยังไงได้นะ คนจริงๆเนี่ย คนภายในหมู่บ้านน่ะ มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก คนภายในหมู่บ้านไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าคนภายนอกนี่สิ อ่า คนภายนอกเนี่ย ส่วนมากคนภายในอ่ะ ก็ไม่ ไม่เต็มที่นัก ที่จะเล่นงานคนภายในด้วยกันน่ะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่คนภายนอกเนี่ย เพราะเขาถือว่าเขาไม่ได้อยู่ไง เออ เขาถือว่าเขาไม่ได้อยู่ อ่า เขาอาจจะมีแซะคนนั้นแซะคนนี้ เห็นไหม เออ ก็แซะได้ ข้างในเนี่ย แล้วแต่ แล้วแต่จะเล่นงานเขา เพราะเขาไม่ได้อยู่ไง ถ้าเขาอยู่เนี่ย อยู่ อยู่ด้วยกันนานๆเนี่ย มันก็ยากอ่ะ เออ มันต้องมีความเกรงใจกันบ้างแหละ ชัดเจนไหม บอกแล้วนะครับ เอฟ ซี ถ้าจะเล่นใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะ เออ เขาจะเล่นใหญ่ เล่นใหญ่เล่นโตเนี่ยมันก็ไม่ง่าย เล่นถึงระดับ อ่า ผู้ว่าเลยเนี่ยนะ เอฟ ซี เนี่ย โอ้ ถือว่า ใครฟังแล้วก็มัน แอดว่ามันก็ตลกอะนะ <laughs> เออ นะ มันตลกนะ มันไม่ใช่ว่า อ่า มันจะเป็นจริงจังไปหรอกนะ เออ แอดไม่เชื่อหรอก เออ ว่าจะจริงจังอะ ว่าจะใช่อะ มันไม่น่าจะใช่อะ เอฟ ซี ก็ว่าไปนะครับ อ่ะ นี่แหละ วันนี้ก็ ทั้งวันนะครับ แอดเดาๆนะครับว่าสัปดาห์นี้นะ อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ มีคนเข้าพื้นที่เยอะนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะ เอ่อถ้าไม่สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์หน้ามีสองสัปดาห์เนี่ย แต่ แต่ก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะครับว่าเป็นสัปดาห์นี้จริงหรือไม่ อ่าเป็นสัปดาห์นี้จริงหรือเปล่า แล้วเข้ามา มาเนี่ยมาเรื่องอะไรบ้างนะครับอ่าครึ่งบกนะครับสวัสดีครับผมโอ้หายไปนานเลยนะเนี่ย อ่า สัปดาห์นี้ เป็นไปได้นะครับว่าจะมีโอกาส อ่า จะมีโอกาสนะครับมีโอกาส มีโอกาสว่า จะมีคนลงพื้นที่นะอ่าแต่จะดูว่า ลงพื้นที่นี้ เขามาทำเรื่องอะไรบ้างนะอ่าอาจจะมีหลายหน่วยงานนะครับ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวก็จะได้ดูกันนะครับว่าหน่วยงานไหน กันบ้างนะครับ ก็จะรายงานให้ได้ทราบนะครับ เอฟ ซี นะอ่า เป็นไปได้เป็นไปได้ ถ้า ถ้าลงชุดใหญ่ นะ ถ้าลงชุดใหญ่ก็มันจะเร็วไง เอ่อถ้าลงชุดใหญ่แบบครั้งครั้งก่อนนู้นน่ะมันก็จะเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จแล้ววันเดียวเห็นไหม วันเดียวก็เสร็จแล้ว แต่ถ้าถ้าปล่อยไปอย่างนี้นะ เอฟ ซี นะ เออถ้าปล่อยไปนี่ก็จะยืดไปหนังสติ๊กเลยล่ะ <laughs> เออก็จะไม่ไม่ ไม่ไม่เดินสักทีนึงเอาง่ายๆเออไม่เดินสักทีนึง แต่พอแต่พอระดับใหญ่ลงมาเนี่ยนะ เออพอส่วนกลางลงมาเนี่ย อ่าอันเนี้ยเดินละ อ่างานเดินละงานนี่พุ่งพรวดพรวดเลย งานนี้ วันเดียวนี่รู้เรื่องเลยอ่าจบภายในวันเดียว เห็นไหม แต่ถ้าไม่มานะโอ้โห อย่างนั้นละไปแบบนั้นอ่ะ อืม ไม่รู้เพราะอะไรนะ เอฟ ซี นะ สวัสดีครับผมคุณมาริมนะครับ อ่า ก็ได้ข่าวนะครับคนก็จะไปเล่นอ่าไปร้องเรียนนะครับ เอฟ ซี นะ อ่า ก็ คิดดูกันแล้วกัน เออเราต้องดูหน่วยงานใหม่ เร่งหน่วยงานไหนล่ะ ใช่ครับผม ก็ต้องรอรอดูแต่ยังไม่รู้นะว่าหน่วยงานไหนบ้าง อ่าหน่วย หน่วยงานไหนบ้างเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่ามันมันอันไหนยังไม่รู้ไง แต่เขาบอกว่าสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้สัปดาห์นี้มันก็วันนี้วันจันทร์แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วก็รอดูสักวันสองวัน ว่าอ่าหน่วยงานไหนที่จะลงมา อ่า แล้วก็ลงมา เรื่องอะไรบ้าง อ่าเขาบอกว่าอาจจะมีหลายหน่วยงานลงมา เหมือนครั้งก่อน อ่าครั้งก่อนพอลงมาหลายหน่วยงานเนี่ยมันก็เร็วเลยนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วมาก เรียบร้อยเลยวันเดียวนี่รู้เรื่องเลยเออจบไป เออก็ผ่านพ้นไป ไว เออถ้าหน่วยงานใหญ่ไม่ค่อยลงมาเนี่ย ก็นะ มีแต่เสียงจิ้งหรีดนะ เอฟ ซี นะ เสียงจิ้งหรีดเลไลอ่ะ เออก็จะไปเรื่อยๆอันนี้ก็ผ่านมานานเหมือนกันนะ อืมมันก็ผ่านมานานเรียกว่าผ่านมากับ ค่อนปีแล้วมั้งนะครับ เออหรือว่าตั้งแต่ปีที่แล้วแอดไม่แน่ใจ หรือเปล่าไม่แน่ใจนานเหมือนกัน อืมแต่ก็ยังไม่มีอะไร เป็นอะไรยังไงคือไปชี้แจงไปเลยอันไหนได้ไม่ได้ไงชี้แจงไปมันจะได้รู้กันนะว่าเออมันอะไรตรงไหนยังไงติดขัดอะไรยังไงตรงไหนก็ว่ากันไป เหมือนของเขาอ่ะ อ่าคุณสุดารักษ์นะครับสวัสดีครับผม คุณเงิน ย่างนะครับ คุณเงินยวงเหรอ นี่แหละ เอฟ ซี นะ ก็ว่ากันน่ะ แต่ว่าแอดว่า งานนี้มีความคืบหน้าแน่นอนถ้าเขาลงมาหน่วยงานใหญ่นะมีความคืบหน้า เอ่อว่า อ่าถ้า ถ้าไม่มีมูลอ่ะเขาไม่มาหรอก พูดได้เลยนะครับถ้าไม่มีมูลเขาก็ไม่มา มันต้องมีมูลมีเหตุผลมีสาเหตุมี หลักฐานมีอะไรที่มันชัดเจนเขาถึงมา แต่ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยภาพถ่ายใบเดียวเนี่ยโอ้ เขาไม่มาหรอก เออมาทำไมภาพถ่ายใบเดียว เออมันไม่ชัดเจนไง แต่อันนี้มันชัดเจนไงมันมองเห็นชัดเจน เออแต่ก็จะไม่ค่อยยอมรับอ่ะแต่จะไปเล่นงานภาพถ่ายใบเดียวอีกต่างหากนะ <laughs> เออลักษณะลักษณะทำคล้ายกัน แต่แน่นกว่า เออแต่ทางนู้นอ่ะหลักฐานแน่นมากเพราะอะไรมันมีคลิปไงมีการบรรยาย เอ่อมีสาธิตด้วย เออแต่อันเนี้ยมีแต่ภาพถ่ายแต่เขาจะเล่นอันเนี้ย เออเล่นอันนี้ให้ได้เลยภาพถ่ายใบเดียวเนี่ย เออเล่นให้ได้ก็แปลกดีเหมือนกัน เอฟ ซี เออ มีคลิปไม่ ไม่เล่นด้วยนะมีคลิปอ่ะ อืมบอกว่าไม่มีไม่เกี่ยว เออ ขนาด ขนาดคนในหมู่บ้านเนี่ย เขายังบอกว่า เขาบอกว่าพูดแบบนี้พูดได้ยังไง อ่า พูดโกหก โอ้โห เสียเลยนะ เออ ขนาดคนบ้านเดียวกันนะ เออ เขายังพูดแบบนั้นเลย เอฟ ซี อ่า เขาบอกว่าพูดไม่น่าเชื่อถือ อ่า ความเป็นจริงเนี่ย คนในหมู่บ้านเขารู้กันดีจะตาย แต่พอ พอตัวเองมาพูดเนี่ย ก็คือปัดความรับผิดชอบไง ปัดเรื่องราวของตัว ให้ออกจากตัวเองให้ได้ ให้มากที่สุด มันก็เลยมองเห็นว่า เอ้า แล้วที่บอกกับระ ไอ้บอกกับระบบเนี่ย อ่า คุณบอกความจริงหรือไม่ ถูกไหมล่ะ อ่า แสดงว่าที่พูดกับระบบเนี่ย แสดงว่าคุณโกหกระบบเขาสิ <laughs> เออ โกหกเขาไง โอ้ยตายแล้ว สถานการณ์ไม่ดีนะ เป็นแบบเนี้ย